รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวราราม วันนี้ท่านผู้ชมจะได้สดับพระธรรมเทศนาโดยสามเณรธนชัยโอตตัปปานนท์ซึ่งอายุ 10 ปีนะคะสามเณรบวชเพื่ออธิษฐานจิตให้กับคุณยายได้ปลอดภัยในการผ่าตัดเป็นเวลา 1 เดือนค่ะ พระธรรมเทศนาที่แสดงในวันนี้เรื่องสุดยอดผู้เสียสละขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มัตตาสุขะปริจจาคา ปัสเสเจวิปุลัง สุขัง จะเชมัตตาสุขังธีโร สัมปัสสัง วิปุลัง สุขันติ บัดนี้จักได้วิสัชนาแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมตามพระพุทธภาษิต ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสปรารภบุพกรรมของพระองค์เอง ซึ่งมีเรื่องเล่าไว้ในอารักคาถาแห่งธรรมบท โดยสังเขปความว่า ชาดก ในมหากปิชาดก เรื่องราวของพญาวานรดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งนั้น พระราชาแห่งราชวงศ์พรหมทัต เสวยสมบัติในกรุงพาราณสี คราครั้งนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสวยชาติเกิดเป็นพญาวานร มีบริวารจำนวนมาก พญาวานรนี้มีกำลังมากเท่ากับช้างห้าเชือก มีความคล่องแคล่ว อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งมีต้นมะม่วงมีผลใหญ่ หอมหวานขึ้นอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ พญาวานรได้สั่งสอนลูกน้องว่า พวกท่านจงคอยดูต้นมะม่วงที่ยื่นกิ่งไปในแม่น้ำ อย่าให้มีลูกมะม่วงหลงตา หากมะม่วงตกในแม่น้ำ จะมีภัยมาสู่ฝูงวานรอย่างแน่นอน และแล้วก็พลาดจนได้ เมื่อมะม่วงผลหนึ่งหลงตา สุกแล้วร่วงลงไปในแม่น้ำอันไหลอย่างรวดเร็ว ตายแล้วว่าเรา วานรตัวที่เห็นอุทาน แล้วรีบกลับไปบอกพญาวานร ชาวประมงกลุ่มหนึ่งดักอวนเพื่อจับปลาอยู่ใต้กระแสน้ำ เมื่อถึงเวลากู้อวนก็พบว่ามะม่วงผลนั้นติดอวน โอ้ มะม่วงอะไรผลใหญ่ขนาดนี้ สีดุจดั่งทองคำน่ากินจังเลย ชาวประมงผู้หนึ่งกล่าวขึ้นด้วยความตื่นเต้น ข้าว่าเราอยากกินเลย ของพิเศษอย่างนี้ ควรนำไปถวายพระราชาเถิด เราจะได้รับบุญปูนบำเหน็จความดีความชอบอีกหน่อย ก็คงมีผลมะม่วงลอยมาติดอวนอย่างแน่นอน เพื่อนของเขาแสดงความคิดเห็น ในที่สุดก็ตกลง นำมะม่วงผลนี้ไปถวายพระราชา ไหนลองเล่าให้ฟังสิว่าพวกเจ้าไปได้มะม่วงผลนี้มาแต่ไหน ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน มะม่วงอะไรกันหนอ ผลถึงใหญ่ สีสวยดั่งทองคำ มีกลิ่นหอมน่ากิน พระราชาตรัสชาวประมงจึงได้กราบทูลสถานที่ที่พวกเขาพบมะม่วง ให้พระราชาทรงทราบทุกประการ พระราชาตรัสชื่นชม แล้วพระราชทานรางวัลแก่พวกชาวประมง เมื่อพวกชาวประมงกราบบังคมทูลลากลับไปแล้ว พระราชารีบสั่งให้นำพวกพรานป่าผู้เชี่ยวชาญ รับสั่งถามถึงมะม่วงว่ามีพิษอย่างใดหรือไม่ เมื่อพรานป่ากราบบังคมทูลว่า น่าจะเป็นมะม่วงที่ลอยมาจากเชิงป่าหิมพานต์ พระราชาจึงได้ใช้กริชประจำพระองค์ ฝานผลมะม่วงแจกให้พระชายาและพระสนมลองชิม ทันทีที่ได้สัมผัสรสมะม่วงก็เกิดความหอมอร่อยซ่าน เป็นที่ติดอกติดใจ โอ้ ไฉนมะม่วงผลนี้จึงอร่อยวิเศษสุดเห็นปานนี้เล่า เราไม่เคยสัมผัสรสมาก่อนเลย พระราชาอุทาน ครั้งนั้นเมื่อติดใจในรสมะม่วง พระราชาสั่งให้เกณฑ์พรานป่าผู้ชำนาญทาง รับสั่งให้จัดหาเรือพร้อมอาวุธและธนู แล้วพระองค์จึงประทับเรือพายสวนกระแสน้ำเข้าสู่ป่าหิมพานต์อันเป็นที่ตั้งแห่งป่ามะม่วงทันที เอ๊ พวกเราดูข้างหน้านั่นสิ มีกองเรือจำนวนมากแล่นสวนกระแสน้ำมายังป่ามะม่วงของเราแล้ว เห็นมีมนุษย์เต็มลำเรือเลย วานรตัวหนึ่งอยู่บนยอดไม้ตะโกนบอกวานรที่อยู่บนพื้นดิน สงสัยเสียแล้ว ท่านพญาวานรพูดไว้อย่าให้มีมะม่วงตกน้ำ ภัยใหญ่จะมาถึงเรา ชะรอยว่าพวกมนุษย์คงเก็บได้แล้ว ประสงค์จะรู้แหล่งจึงพากันมา คำพูดของพญาวานรไม่ผิดเอาเสียเลย วานรอีกตัวหนึ่งรำพัน จากนั้นวานรจึงพากันส่งข่าวกันและกัน เกิดความโกลาหลขึ้นไปในป่ามะม่วง ซึ่งแต่ก่อนแต่ไรมาวานรอยู่ด้วยกันอย่างผาสุก พระราชาเสด็จถึงแล้ว รีบสั่งจัดตั้งกองเรือ แล้วกระจายกำลังออกรายล้อมป่ามะม่วง ซึ่งเป็นที่อยู่ของฝูงวานร รับสั่งให้เตรียมอาวุธและธนูลูกศร เพื่อฆ่าวานรให้หมดสิ้น ทั้งนี้พระองค์จะได้ยึดสวนป่ามะม่วง อันแสนโอชะสำหรับพระองค์ประทับในที่ที่ทหารจัดให้ เสวยพระกระยาหาร และมะม่วง ด้วยความสุข พระราชหฤทัย คืนนี้กองทหารค่อยโอบล้อมทุกด้าน ไล่วานรให้จนมุมที่ฝั่งแม่น้ำ แล้วยิงฆ่าทุกตัวอย่าให้เหลือ หัวหน้าทหารเรือสั่งทหารและนายธนูอย่างเฉียบขาด อย่าลืมนะ ฆ่าลิงทุกตัวอย่าให้เหลือ ป่ามะม่วงจะได้เป็นของพระราชาของเรา นายทหารคนเดิมย้ำ อ้อ รอเวลาเที่ยงคืนพระจันทร์ตรงศีรษะก็จะดีมาก ฝูงวานรทั้งหลายตกอยู่ในความประหวั่นพรึง ถูกล้อมด้วยทหารพรานขมิ้นธนูโอบล้อมตั้งค่ายวานร วานรทุกตัวมิรู้ว่าชะตาชีวิตของตนเองจะเป็นอย่างไร ขณะนั้น หัวหน้าวานรอีกกลุ่มหนึ่ง แต่เดิมมีความริษยาพญาวานรโพธิสัตว์ แต่บัดนี้ไม่รู้จะแก้สถานการณ์อย่างไร จึงเข้าไปหาพญาวานรโพธิสัตว์แล้วพูดว่า พี่ท่านผู้กล้าหาญ ท่านพญาพานรินทร์ คราวนี้เห็นชีวินจะสิ้นแท้แน่หนักหนา ทหารพรานธนูล้อมเราอยู่รอบพนา เตรียมยิงลิงพวกข้าและพวกท่านให้บรรลัย น้องนี้จนปัญญาที่จะหาทางแก้ไข พี่ข้าปัญญาไว ช่วยเราให้พ้นภัยเถิด พญาวานรได้รับการขอร้องจากหัวหน้าวานรขี้อิจฉา จึงรำพันออกมาว่า โถเอ๋ยฝูงวานร ต้องม้วยมรกันครานี้ หากข้าไม่ปราณี คงเห็นทีจะต้องตาย เราจะกระโดดข้าม ซึ่งแม่น้ำกระแสสาย เถาวัลย์พันรอบกาย ผูกต้นไม้โดดกลับมา สะพานขนวานร พ้นลูกศรทุกทิศา ขืนกลัวมัวชักช้า องค์ราชาฆ่าพวกเรา วานรได้ตัดสินใจทำตามที่คิด ใช้ขาหลังเหยียบยอดมะม่วง ที่ใกล้แม่น้ำ กระโดดข้ามแม่น้ำอันกว้างใหญ่ หาเถาวัลย์มาผูกต่อกันแล้วผูกกับกอไผ่ ปลายเถาวัลย์ข้างหนึ่งผูกรอบเอว กะประมาณว่า ยาวพอกับความกว้างของแม่น้ำ เถาวัลย์ที่ผูกเอวจะได้คลี่คลายออกผูกยอดมะม่วง เมื่อครั้นเสร็จแล้วเหยียบยอดกอไผ่ โหนตัวเข้าหายอดมะม่วงทันที แต่การคำนวณผิดนิดเดียว เถาวัลย์ยาวไม่พอ แต่พอมือพญาวานรจับถึงมะม่วง ก็สิ้นสุดความยาวของเถาวัลย์ พญาวานรจึงบอกให้วานรทั้งหมดเหยียบหลังของตนเอง รีบข้ามไป วานรแต่ละตัวทำความเคารพพญาวานร แล้วเหยียบหลังวิ่งข้ามแม่น้ำอย่างเกรงใจแต่ร้อนรน เมื่อวานรทั้งหลายข้ามฝั่งแล้ว วานรขี้อิจฉาอยู่เป็นตัวสุดท้าย เห็นเป็นโอกาสที่จะฆ่าพญาวานร เพื่อตนเองจะได้เป็นหัวหน้าฝูงทั้งปวง และด้วยรู้นิสัยความเสียสละของพญาวานร ว่าถึงอย่างไรก็ไม่มีวันปล่อยเถาวัลย์เป็นแน่ จึงสบถออกมาว่า ชักช้าไอ้หน้าโง่ ทำอวดโก้เสียสละ ทีเป็นของกูละ ขอชนะมึงสักที กระทืบไอ้ดักดาน ให้ถึงคลานกลายเป็นผี มึงตายวายชีวี บารมีกูใหญ่โต มึงอยู่กูไม่ใหญ่ มึงตายไปกูได้โก ไอ้นุงถิงลิงหน้าโง่ ตายคาโซ่ห่วงเถาวัลย์ เมื่อสบถดังนี้แล้ว วานรขี้อิจฉาเหยียบยอดมะม่วง แล้วทิ้งตัวลงไปบนร่างของพญาวานร ในส่วนแห่งกลางสันหลัง เมื่อถูกวานรผู้มีร่างใหญ่โตกระโดดเหยียบ กระแทกกลางสันหลัง กระดูกของพญาวานรเคลื่อนออก เกิดทุกขเวทนาอย่างยิ่ง วานรขี้อิจฉาเดินข่มน้ำหนักตัว เพิ่มความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแก่พญาวานร พระโพธิสัตว์เป็นอย่างยิ่ง แต่ด้วยใจตั้งมั่นจึงกอดปลายกิ่งมะม่วงอย่างมั่นคง เพราะเกรงว่าวานรตัวสุดท้ายจะไปไม่ถึงฝั่งแม่น้ำ ร่างของพญาวานรสั่นเทาด้วยความเจ็บปวดสุดชีวิต เหตุการณ์ตั้งแต่ต้นมิได้คลาดไปจากสายพระเนตรของพระราชา บรรดาขุนทหารพรานธนูทั้งหลาย ทุกคนเฝ้ามองความเสียสละของพญาวานรด้วยความอัศจรรย์ใจ โอ้ ทำไปได้อย่างไร ที่วานรตัวนี้จะกระทำเช่นนี้ เสียสละได้เช่นนี้ พระราชาทรงอุทานออกมาดังๆ ขุนทหารพรานธนูมีความอัศจรรย์ใจมิได้ต่างไปจากพระราชาของพวกเขาเลย วานรขี้อิจฉาผ่านพ้นแม่น้ำไปเพราะอาศัยเหยียบร่างของพญาวานร แต่ภาพของแสงจันทร์สะท้อนแม่น้ำเบื้องล่าง ร่างของพญาวานรมีเถาวัลย์ผูกเอว มือจับกิ่งมะม่วง ช่างเป็นภาพทั้งน่าประทับใจและสลดใจ อะไรกัน แม้แต่สัตว์ก็มีทั้งเสียสละและขี้อิจฉาด้วยหรือนี่ พระราชาทรงเปล่งอุทานออกมาดังๆ ครั้นรุ่งเช้า พระราชารีบสั่งให้นำเรือไปเทียบตรงร่างของพญาวานร ผูกแคร่แล้วรับเอา ร่างของพญาวานรลงมา พระองค์จึงทราบว่า พญาวานรมีร่างกายบอบช้ำ ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย ทรงเสียพระทัยยิ่งนัก อีกทั้งเกิดความรักในพญาวานรดั่งบิดามารดารักบุตร ทรงรับสั่งให้นำน้ำมาพรมร่างกาย แล้วนำร่างของพญาวานรขึ้นเรือพระที่นั่ง แล้วของพระองค์เดินทางกลับพระนคร ขุนทหารพรานธนูทั้งหลาย ต่างเร่งพากันเก็บมะม่วงอันมีรสโอชา บรรทุกลงในเรือครั้นเสร็จแล้ว ขบวนเรือของพระราชาจึงเคลื่อนออกจากป่า ตามแม่น้ำมาจนถึงพระนครโดยสวัสดิภาพ พระราชาทรงรับสั่งให้นำน้ำพรม นำร่างพญาวานรเข้าจัดเข้าในวังจัดห้องรักษาพยาบาล ทรงเสียพระทัยยิ่งนัก เป็นต้นทรงเฝ้าดูแลพญาวานรอย่างใกล้ชิด รับสั่งถามว่า เพราะเหตุใดท่านจึงเสียถึงสละ ทอดกายเป็นสะพานอย่างกล้าหาญ ให้วานรเอาเปรียบเหยียบกายา ข้ามถึงฝั่งธาราสถาพร ท่านไม่กลัวร่างกายทำลายหัก ท่านไม่กลัวร่างปักด้วยลูกศร ท่านไม่กลัวตัวอิจฉามารารอน ท่านวานรท่านทำไปทำไมกัน พญาวานรได้ตอบปุจฉา ของพระราชาว่า ข้าขอทูลองค์ราชา อย่างผาชื่อ ข้านี้คือหัวหน้าวานรใหญ่ เมื่อผู้ใดปกครองต้องของภัย จะเพิกเฉยอยู่ใยไม่เข้าที เกรงลูกศรกำชาบอาบยาพิษ แทบทุกทิศประดังมาจึงพาหนี ลิงทุกตัวกลัวตายวายชีวี หากไม่มีใครช่วยคงม้วยมร มีลิง ที่ริษยา ข้ารู้ชัด ข้ากลัวเกรงความวิบัติ แล้วผัดผ่อน ทิ้งลูกน้องให้ตายตัวหายจร โลกจะค่อนนินทาหน้าตัวเมีย ผู้นำจงจำมั่น ต้องขยันในหน้าที่ ผูกจิตมิตรไมตรี พึงมีความซื่อตรง รักษาศีลและสัตย์ ทรัพย์สมบัติอย่าลุหลง ชีวิตจะปลิดปลง อย่าระย่อต่อศัตรู อย่าหลงพะวงกาม เรื่องเลวทรามน่าอดสู ระวังหัวและหู พวกโฉดเขลาชอบเป่าลม ระวังโอษฐ์ยามโกรธจัด อย่าพลั้งตัดจงหัดขม ขันติค้ำอารมณ์ อย่าเบือนผิด ผิดหลักธรรม คนดีจงส่งเสริม คนเหิมเกริมขนให้นำ ทศพิธราชธรรม เป็นเครื่องค้ำผู้นำเอย จบโอวาทแล้ว พญาวานรก็สิ้นใจ พระราชาโทมนัสเป็นอย่างมาก อย่างดุจดังว่าพระองค์ได้สูญเสียพระราชโอรสสุดที่รักของพระองค์ โปรดให้จัดงานศพกลางพระนคร ครั้นถึงเวลารับสั่งให้ฌาปนกิจศพแบบสุมไฟ มิให้กระดูกแหลกป่น เสร็จแล้ว ทรงโปรดให้สร้างสถูปกลางพระนคร จัดงานเฉลิมฉลอง7 วัน ในทุกๆวัน ทรงตรัสเล่าเรื่องวิธีการอันเป็นภาวะผู้นำของพญาวานร และขนานนามเมืองหลวงนั้นว่า พาราณสี บุคคลอาจสละสุขพอประมาณ เพื่อสุขไพบูลย์ตามนัยที่ได้แสดงมานี้ ได้ชื่อธีระ คือปราชญ์ เพราะเป็นผู้ที่มีสติปัญญา พอเพื่อจะไม่ติดอยู่กับสุขพอประมาณ เฉพาะหน้า อาจสละเพื่อแลกสุขวิบูลย์ได้ พึงเห็นสมเด็จพระบรมศาสดาเป็นนิทัศนุทาหรณ์ แม้ในเรื่องนี้เอง คือการเสียสละที่ทรงทำเมื่อครั้งเป็นสังขรพราหมณ์ ตามที่เล่ามาข้างต้น ทรงได้ชื่อว่า ทรงสละทิฏฐธรรมสุขเพื่อสัมปรายสุขอันไพบูลย์ และปรากฏในชาดกนั้นๆว่า เมื่อทรงเป็นโพธิสัตว์อยู่ ก็ทรงไม่ติดอยู่ในทิฏฐธรรมสุขและสัมปรายสุข ทรงย่อมสละสุขเพื่อบรมสุข ทุกชาติ โดยลำดับมา ในที่สุด เมื่อได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ชื่อว่าได้ทรงบรรลุพระบรมสุขอันเป็นสุขวิบูลย์แท้จริง เมื่อทรงบรรลุบรมสุขแล้ว ก็ยังมีพระหฤทัยไหวเอ็นดูประชานิกร ผู้ยังไม่ได้รับสุข แม้มีความปรารถนาสุข อันกำลังพระมหากรุณา ให้เขม้น มั่นอยู่ที่ใด จะทรงบำเพ็ญ ปรหิตสุขสมบัติ เมื่อตนได้บรรลุประโยชน์ตามสมควรแล้ว ก็ไม่ควรจะมีใจแคบดูนิ่งดูดาย ควรมีเมตตากรุณาบำเพ็ญกุศลสุข ประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นตามกำลังสามารถ จะอย่างไรก็ตามความสุขนั้นจำต้องอาศัยความไม่ประมาทเป็นเครื่องสนับสนุน หมั่นเพ่งพินิจด้วยสติปัญญา ว่าอย่างไรเป็นสุขพอประมาณอย่างไรเป็นสุขไพบูลย์ ไม่ควรติดอยู่ในสุขพอประมาณที่เกิดเฉพาะหน้า และไม่ควรเกียจคร้านในอันที่จะแสวงหาสุขให้ยิ่งขึ้นไป ถ้าเห็นว่าจักได้สุขไพบูลย์เพราะสละสุขพอประมาณ พึงสละเพื่อแลกสุขไพบูลย์ เช่นนี้ ก็จะประสบทิฏฐธรรมสุขไพบูลย์ สัมปรายสุขไพบูลย์ และบรมสุขไพบูลย์ โดยลำดับ ต้องด้วยในพระพุทธ สุภาษิต อันมาในขุททกนิกายธรรมบทว่า อัปปมัตโตหิชายันโต ปัปโปติ วิปุลังสุขัง ผู้ไม่ประมาทเพ่งอยู่ ย่อมถึงวิบูลย์สุขดังนี้ บุคคลที่จะเป็นผู้บริหารต้องมีคุณสมบัติสำคัญสองประการดังกล่าวมาแล้ว คือ อัตหิสมบัติ หมายถึง ความเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติส่วนตัว ที่เหมาะสมกับการเป็นผู้นำ และปรหิตปฏิบัติ หมายถึง ความมีน้ำใจในการปฏิบัติงานและเพื่อนร่วม และเพื่อส่วนรวมขององค์กรตน พุทธวิธีบริหารยึดหลักธรรมาธิปไตยเป็นสำคัญด้วยเหตุผลที่ว่า ผู้บริหารเองต้องประพฤติธรรมและใช้ธรรมเป็นหลักในการบริหาร พุทธบริหารจึงไม่เป็นทั้งอัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตย ผู้บริหารที่เป็นอัตตาธิปไตย ก็มักจะคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนหรือความพอใจส่วนตนเป็นที่ตั้ง โดยยึดคติว่า ถูกต้องคือถูกใจข้าพเจ้า ผู้บริหารประเภทนี้มักลงท้ายด้วยการเป็นเผด็จการ ส่วนผู้บริหารที่เป็นโลกาธิปไตย ก็พยายามเอาใจทุกคนเพื่อให้ตนอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้ เขาพยายามทำให้ถูกใจทุกคน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ผู้บริหารประเภทนี้มักหนีปัญหา เมื่อมีปัญหาขัดแย้งเกิดขึ้นในองค์กร ก็พยายามลอยตัวหนีปัญหา ผู้บริหารที่ดีเป็นธรรมาธิปไตย เขายึดถือคติว่า ถูกต้องไม่จำเป็นต้องถูกใจข้าพเจ้าหรือต้องถูกใจทุกคน เขากล้าตัดสินใจลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม โดยไม่พยายามลอยตัวหนีปัญหา เขาถือคติว่า อำนาจที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ เขาย่อมเสียสละประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อประโยชน์สุขที่ยิ่งกว่า นั่นคือประโยชน์สุขส่วนรวม ดังพุทธพจน์ที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทว่า มัตตาสุปริจจาคา ปัสเสเจวิปุลังสุขัง จะเชมัตตาสุขังธีโร สัมปัสสังวิปุลังสุขัน ถ้าเห็นว่าจะได้ประโยชน์สุขที่ยิ่งใหญ่ เพราะสละประโยชน์สุขเล็กน้อย บุคคลก็ควรเสียสละประโยชน์สุขเล็กน้อย เพื่อเห็นแก่ประโยชน์สุขที่ยิ่งใหญ่ เทศนาปริโยสาเน ในกาลเป็นที่สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนา รัตนะ ตังยะ นุภาเวนะ รัตนะนุเตชะสา ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลประทานพร ให้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิทาน สนทสารสมบัติและธรรมสารสมบัติ ทุกคุณสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ สมความปรารถนาทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องภาวะผู้นำ ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้
คุณผู้ชมคะ บุคคลที่สละความสุขพอประมาณเพื่อความสุขที่ไพบูลย์ได้ จะได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์เพราะเป็นผู้มีสติปัญญา เพื่อที่จะไม่ติดอยู่ในสุขพอประมาณ เฉพาะหน้า อาจสละเพื่อแลกวิบูลย์สุข ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงได้ เช่นเดียวกับที่พญาวานรได้ทำสิ่งนี้เองค่ะถือเป็นคุณสมบัติของผู้บริหารหรือผู้นำที่จะได้นำไปปฏิบัติตามได้นั่นเองนะคะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้ว ดิฉันสิริสวภาเอกยมศิลป์รวมทั้งทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ